สวัสดีค่ะมาพบกับหนูแดงนะคะเซลล์ฟอร์ดพระนครสาขารังสิตค่ะ วันนี้จะพาพี่ๆมาชม 4 ประตู XLS นะคะคันนี้แต่งหล่อออฟโรดมากๆนะคะ มีชุดแต่งอะไรบ้าง หนูแดงพาชมกันเลยค่ะ หนูแดงมาพาชมชุดแต่งกันทีละจุดกันเลยนะคะ เริ่มจากจุดแรกก่อนเลยนะคะ กระจังหน้านั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้าของแลนดอนนะคะ ลูกค้านะคะเลือกเป็นกระจังสีดำเงาแบบนี้นะคะ ไฟ 3 จุดนะคะ สีขาวนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว F นะคะ ก็จะมีมิตินะคะ ติดสติกเกอร์2สี two-tone นะคะ สีแดงกับน้ำเงินนะคะ ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูหล่อมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับด้านบนนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ รูปแรดนั่นเองนะคะ สีดำเงา ตัดกับสีดำด้านนะคะ บอกเลยว่าหล่อมากๆค่ะ และชุดกันชนข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นในส่วนของชุด Victor for Ranger นั่นเองนะคะ สั่งทำเป็น2สี two-tone นะคะ สีดำเงา ตัดกับสีเทาด้านมีคำว่า Victor แบบนี้เลยค่ะ มาต่อกันในส่วนของช่วงล่างคันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าจัดทรงออฟโรดสุดๆไปเลยนะคะ ตัวซุ้มล้อนะคะก็จะเป็นซุ้มล้อของชุด Victor นั่นเองนะคะทรงออฟโรดแบบนี้เนาะตกแต่งนะคะเป็นสีดำด้านนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยเนาะและในส่วนของตัวแม็กยางค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ตัวแม็กนะคะเป็นแม็กขอบ 20 นะคะของงาน Hamer นั่นเองนะคะ รัดมาพร้อมกับยางดีเซนติค่ะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ 275/55 R20 ค่ะ เป็นสเปคของตัวยางนะคะ ที่รัดมากับแม็กหล่อๆแบบนี้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ จัดทรงยกขึ้นนะคะ 1 นิ้วเนาะเปลี่ยนปีกนกลูกหมากกันโคลงด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ก้อนหนุนรองหัวโช้คไปด้วยนะคะแต่ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวเบ้ามือจับต่างๆนะคะทำเป็นสีดำด้าน ติดตั้งราวหลังคาเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะคะ นี่ก็มีครอบฝาถังน้ำมันที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ สติกเกอร์ Ranger นะคะ สีดำขอบเทาแบบนี้เลยค่ะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ ติดตั้ง roll bar ด้วย เป็น roll bar นะคะ ทรงปืนของ Outlander นะคะ ชุดแต่งฮอตฮิตนะคะ อีกหนึ่งชิ้นสำหรับกระบะเลยนะคะ ด้านท้ายค่ะ ไฟท้ายนะคะ อัปเกรดไฟท้ายแบบ Full LED ด้วยนะคะ หล่อมากๆ และมีในส่วนของตัวครอบฝาท้ายแบบเว้นโลโก้นะคะ FORD สีดำเงานะคะ ตัดพื้นกับสีดำด้าน และมีอะคริลิกนะคะ Ranger 3มิติสีดำด้านไปด้วยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะพี่ๆสำหรับคันนี้หล่อโดนใจอย่างที่หนูแดงบอกไหมคะสำหรับพี่ๆนะคะที่สนใจอยากได้รถแต่งหล่อๆแบบนี้ไปครอบครองนะคะทักแชทมาหาหนูแดงได้เลยเนาะแล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ เลือกรับราคารถนะคะที่ 799,000 บาทนะคะหรือว่าเลือกเป็นฟรีชุดแต่งรอบคันแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะโปรดีๆแบบนี้นะคะ ทักมาสอบถามนะคะ พูดคุยกันก่อนได้เลยปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ